เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเคยนะครับโดยวันนี้ผมก็จะมารีวิว deck สุดแปลกนะครับที่ทุกคนน่าจะไม่ค่อยเจอกันนั่นคือ deck Butterspy เนอะButterspy เป็น deck ผีเสื้อที่ไม่ใช่ผีเสื้อนะเพราะมันเป็นเผ่านักรบเนี่ยเห็นไหมเป็น warrior นี่อันนี้ก็ warrior แล้วก็ warrior จะมีไอตัวนี้ตัวเดียวที่เป็นเผ่าแมลงแต่ชื่อมันเสือกไม่ติด Butterspy ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ skill มันไว้เล่นกับ Butterspy นะทุกคนตัว skill ตัวนี้ก็คือเมื่อการนี้ถูกส่งลงสนามเอ้ยไม่ใช่ถูก ส่งจากบนสนามลงสุสานใช่ไหมอัญเชิญพิเศษ Butterspy จาก deck หนึ่งตัว ที่มีเลเวลต่ำกว่า4เลยนะผมก็เห็นทาง deck มันมีแต่เลเวล4นะไม่รู้เหมือนกันมันมีเลเวล5เปล่า ต่อมาก็เอาตัวนี้ด้วยกันตัวนี้แบบโหดสุดแล้วเอฟเฟกคือ การนี้ไม่สามารถอัญเชิญเป็นปกติได้คือห้ามลงแบบปกติเลยนะแต่มี skill แบบอัญเชิญพิเศษก็คือเมื่อเราทำการ normal summon warrior monster สำเร็จอัญเชิญพิเศษการนี้จากบนมือได้ การนี้ไม่สามารถใช้เป็นวัตถุดิบ synchro ได้ก็คือ Exceed อย่างเดียวเนาะเอฟเฟกดีมากเลยนะเอาไปเล่นกับ deck monster เผ่านักรบได้หลาย deck เลย ต่อมาเป็น อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเป็นตัวสีส้มนะ Butterspy เมื่อการนี้เมื่อ monster ตัวอื่นของเราทำ damage ใส่ศัตรูได้ให้เลือก monster ฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวถ้าโจมตีจะลดลงเท่ากับ damage ที่ฝ่ายได้รับคือถ้ามันเข้า1,100ก็ลด1,100นะก็ไม่ค่อยดีหรอกเอาจริงๆอะ ต่อมาเป็นตัวนี้ Morpho Butterfly อันนี้เป็นสีฟ้านะเอฟเฟกคือ turn ละหนึ่งครั้ง เมื่อ monster ฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนรูปแบบครับเปลี่ยนจากโจมตีป้องกันหรือป้องกันเป็นโจมตีอย่างเงี้ย monster ตัวนั้นนะพลังโจมตีป้องกันจะลดลง 1,000 คือลด 1,000 เมื่อฝ่ายแบบเปลี่ยนสภาพรูปแบบนะ ก็โอเคอยู่ อันนี้อาจจะได้ใช้แต่ตัวเนี้ยอาจจะใช้ยากหน่อยแต่มันพลัง1,800ไงเห็นไหมแต่บาร์นี่พลัง1,200โอ้ยมันสลับกันเยอะแยะไอ้บาร์นี่พลังโจมตีสูงอีกนะโอ้โหลำบากเลยส่วนก็มีตัวนี้เป็นของแถมนะช่วยเสริมได้ Doggy Diver ถ้าเราควบคุม monster อยู่เอ้ยไม่ใช่ถ้าอีกฝ่ายควบคุม monster อยู่และ monster ทั้งหมดของเราเป็นเลเวล4ใช่ไหมอาจจะพิเศษการนี้จากมือได้ แล้วก็ Photo Slasher ถ้ามีมอนลงไปพิเศษได้ Goblindbergh เมื่อลงอาจจะพิเศษจากมือได้ตัวหนึ่งและการนี้จะเป็นป้องกันโอเคก็ประมาณนี้นะตัวมันจะเป็น monster พ่อนรบใช่ไหมก็เลยใส่พ่อนรบไอ้พวกนี้มาด้วยไงเอามาติดได้อยู่ ก็เลยคู่ได้นะตัวนี้ก็สามารถ rank 4 2ตัวได้ คือ deck เป็น rank เน้น rank 4นะก็คือใส่มาเลย Xyz rank 4ให้หมด ก็เป็นชูบาป้านะใช้พ่อนรบไม่ใช่ใช้พ่อนรบใช้4ดาว2ตัวการเรียก skill คือทอดหนึ่งเอา monster พ่อนรบในมือมาสวมในการนี้ และพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับ monster ที่สวมอยู่พลังมันเท่าไหร่ก็จะเอามาเพิ่มด้วย ถ้าก็คือไอตัวนี้พลังศูนย์ก็อย่าไปสวมให้มันก็เอาตัวนี้มาสวมได้เป็น3,800อย่างเงี้ยจะเยอะอยู่แล้วก็โฮปนะโฮปนี่สำคัญอยู่แล้ว rank 4ทุก deck เอาไปเล่นได้แมงมุมก็สำคัญ rank 4ทุก deck ไปเล่นได้กาก้าซามูไรก็ใส่มาตีเบิ้ล2ทีมันจะมีตัวนินจาครับที่อยู่ในบล็อกฮาปี้อ่ะตัวนั้นนะทุกคนสามารถใส่แทนได้นะไอ้นินจาพลัง2,200อ่ะที่มันถือดาบคู่อ่ะนั่นแหละทุกคนอาจจะนึกออกนะ ต่อมานี่เป็น2ตัวนะของ Butterspy เป็น Xyz ของ Butterspy โดยเฉพาะนะซึ่ง skill โอ้โห skill แม่งแบบ เหมือนจะดีอะ F คือเลเวล4 2ตัวในการแรกต้องติดชื่อ Butterspy ด้วยนะนี่ติดชื่อเอฟคือทอนหนึ่งใช่ไหมเอาการ์ด monster ทุกใบบน field กลับขึ้นมือ แล้วทำ damage 150ต่อ เจ้าของการ์ดนั้นที่ถูกเอากลับขึ้นมือ ถ้าดีขึ้น2ใบก็บวก300ถ้าขึ้น3ก็450ประมาณนี้นะ มันดีหมดเลยนะเนี่ยมันบอกอยู่ Return all monster บน field กลับขึ้นมือ คือของเราก็ไปด้วยนะ ก็ไม่ค่อยดีมั้งแล้วมันยิงหลาย150โอ้โหถ้า5ใบนี้เท่าไหร่เองวะ5ใบก็5 5 25 5 1 5 blah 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 750ประมาณ750นะโหมันไม่คุ้มเลยว่ะผมว่า ต่อมานี่อันนี้พอดูดีหน่อย เป็นผีเสื้อแหละโฟตอนแต่มันติดชื่อโฟตอนนะไม่ได้ชื่อ Butterspy แต่มันเล่น deck กับเล่น deck ใน Butterspy ในอนิเมะนะอนิเมะคนเล่นมันจะใช้ไอ้ใบนี้ แล้วก็คนเล่น deck เนี้ยมันยังไม่เข้าเกมเนอะ ซึ่งสมมติถ้ามันเข้ามาผมก็คิดว่ามันอาจจะไม่โหดอยู่ดีแหละเพราะเป็นตัวประกอบนะ deck ตัวประกอบก็คงไม่ค่อยมี skill ดีๆหรอกเอฟเฟกก็คือ turn ละครั้งให้ทอน1ใบ ให้เลือก monster ตั้งป้องกัน1ตัวเป็นมันตั้งโจมตีและพลังโจมตีลดลง5 เอ้ย600ก็โอเคนะเอาไว้แบบจับพวก monster คว่ำมาหงายอย่างเงี้ยสมมติไฟมอบไข่ไว้อย่างเงี้ยแล้วก็หงายแม่งเลยถ้าเจอบูอายนะ ต่อมาตัวนี้ก็ใส่มาเพราะเป็น rank สี่แหละหลักๆเป็นไอ้สเวิร์มสวอมใช่ไหมไม่ออกเหมือนกันธนาทอสอุ้ยถ้าอุ้ยผมจะอ่านว่าธนาธร <laughs> ขอโทษครับอ่านชื่อผิดเป็นธนาธรเฉยเลเวล4 2ตัวท่านมืดนะ turn ละครั้งใน turn ผู้เล่นใครก็ได้ทอด1ใบการ์ดวันนี้จะรับผล effect monster จบ turn ก็ถือว่าดีอยู่ก็ใส่มาก็ได้เพราะเป็น rank 4ก็ได้ใช้อยู่นะ โดยไอ deck Butterspy เนี่ยเป็นไงนะขอ search ก่อนนี่การ์ดตีมันจะน้อยมากตรงไหนดีวะไอตัวเดียวตัวนี้ เนี่ยคือมีแค่เนี่ย คือมีแค่นี้จริงๆนะครับทุกคน มันไม่มีอะไรเลย การ์ดจริงผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีอีกเปล่าถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วยนะผมก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะผมก็เห็นมันมีแค่นี้แหละมี XC แค่นี้แหละ ที่เหลือก็ต้องรอลุ้นเอาว่าตัวละครที่เข้าอ่ะ skill มันจะโหดเปล่ามันเป็นไอตัวผู้หญิงที่มันอยู่ในภาคไซออลอ่ะทุกคนน่าจะรู้จักมั้งไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรมันอยู่ภาคแรกตัวประกอบหน่อย แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเป็นไงนะอยู่ไหนนะ มันไม่ใช่ตัวนี้นะมันคือตัวนี้เว้ยผมเปิดไม่ได้ มันชื่ออะไรวะลืมชื่อตัวอ๋อจำได้แล้วเอ็กคาลิเบอร์นี่ตัวนี้ก็ใส่ได้ทุกคนใช้ warrior 2ตัวในการเรียกนะ4ดาวทอด2การนี้พลังเพิ่มขึ้น2เท่าก็กลายเป็น 4,000 จนจบ turn ศัตรู ตี 4,000 ได้เลยอันนี้ก็ใช้ได้นะทุกคนใครมีก็มาใส่ได้เลย Butterspy แล้วก็เนื่องจากมันเป็น rank 4แล้วมี Hope อยู่ใช่ไหม skill ที่ผมเอาไปก็ทุกคนน่าจะรู้ดี skill ที่ผมเล่นแก้เบื่อไซออล weapon นั่นเองเอาไว้แปลงร่างมันหลายแต่ก็ 2,000 แล้วก็สามารถจวนได้ว่าจะเอาไซออลไปไหนใน draw phase แล้วก็ใส่โคบเลยเข้าไอตา deck ประมาณนี้ โอเคนะก็ไม่ค่อยมีอะไรมะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมเลยดีกว่าครับไป นี่เราได้ไปไฟเริ่มหลังนะอีกฝ่ายเป็น Ultimate Dragon อันนี้ผมเล่นอะไรน่าลืมเอ้ยเดี๋ยวเล่นเริ่มหลังนี่มา โอเคฟาร์มเอาการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ใช้ Bingo Machine นะ อันนี้รู้สึกผมจะโชคร้ายมั้ง ผมอีกฝ่ายอันนี้ให้เลือกหนึ่งใบผมสุ่มได้เนี่ยขึ้นมือโคตรโชคดีเลยฝั่งตรงข้าม ผมก็ลงตัวนี้ไปแล้วก็ตีเปล่าๆเลยไอ้นี่มีเอฟเฟกต์ในการเรียกออกมาได้ไหมไงก็ไม่รีบเนาะ นี่เขาลง alternative ไปแล้วแปลว่าเมื่อกี้เขาจั่วได้ alternative ไงโคตรโชคดีเลย skill alternative ทำลายเมื่อกี้แล้วก็เมื่อกี้นี้ลงสุสานนะ อาจจะพิเศษได้หนึ่งตัวผมก็ลงไปตัวสีส้มนะพลังเยอะดิ ก็เส้นจั่ว แล้วใส่โค้ดยิงไปก่อน ปุ๊บโอ้โดนไอ้จัดแฮนนะ ลงไปเอ็กซีซีดาวสองตัวเป็นแมงมุม ใช้ skill overlay ถอนหนึ่งใบรีมูฟ ตีแล้วก็ใช้ไอ้นี่การ์ดโป้ผมปิดอันนี้ไม่มีอะไรเนาะตานี้เฉยๆเนาะ อันนี้เหมือนใช้แมงมุมปิด <laughs> แมงมุมแบกเฉยๆ โอเคมีตาหนึ่งตาต่อไปนั่นแหละของจริงเลย เฮ้ยผมมี replay นะสองอันเลยนะ จากชนะเล่นประมาณ10กว่าตาชนะแค่2ตา <laughs> อันนี้จริงๆนะทุกคนผมไม่ได้พูดเล่น ชนะแค่2ตา ไม่ไหวไงมันเจอแบบ combo ช้าไปหน่อยนะ บาง deck มันสมดุลกว่าพูดง่ายๆเลยอันนี้มันก็ไม่มีการป้องกันถูกปะล่ะอีกฝ่ายบาง deck แบบฮาร์ปี้อย่างเงี้ยแม่งมีของครบทุกอย่างเลยGalaxy Eye ก็โจมตีหนักหน่วง อะไรอีก เอ้ยอันนี้จะ Shooting Star นี่ว่าอันนี้อาจจะแบบพอมี ความสนุกหน่อยฝ่ายตรงข้ามลงมานะจั่ว combo ขึ้น combo ขึ้นก็ยาวทุกคนอ่ะผมขอกดเล็งนะ ลงมา คลิปนี้ผมเคยรีวิว deck นี้แล้วนะทุกคนไปดูได้นะเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ตัว i ไว้ให้ ใช้ skill Shooting Star Road นะเรียกมาแล้วเขาก็จบ turn ผมจั่วเขาก็ลงไป skill มันลงตัวนี้นะอัญเชิญพิเศษได้ตัวหนึ่งเอฟเฟกต์ตัวนี้มัน monster ความลบลงแบบปกติอัญเชิญพิเศษการนี้จากมือได้ ก็เรียกเป็นตัวนี้นะธนาทอสธนาทอสชื่อเรียกโคตรยากเลย ผมจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรพวกนั้นนะ มาผมตีนะอันนี้ผมใช้ช่วง damage step นะเขาเลยใช้เอฟเฟกต์ Shooting Star ไม่ได้ คือ Shooting Star เนี่ยมันเอฟเฟกต์มันจะทำงานในช่วงเมื่อฝ่ายประกาศโจมตีใช่ไหมแต่ผมใช้ช่วงที่การทำ damage step ไปแล้วอีฝ่ายใช้ skill รีมูฟการ์ดนี้ไม่ได้ ก็ถือว่าคำนวณจังหวะให้ดีนะทุกคนมันจะมีขึ้นอยู่อ่ะ อันนี้ตอนนี้ผมน่าจะเล่นสดไปเลยจะได้เห็นจังหวะชัดๆเสียดายเหมือนกัน อีฝ่ายเรียกจังซิโคมานะเขาไม่ย่อทอสชิบหายเลยนี่เขาติดยึดติดกับสตาร์ดัสมาก ลงจังเวลิเออร์มาใช้ skill เขาชกไอ้นี่มาด้วยนะชื่ออะไรนะไอฟอร์มูล่าเขาชกฟอร์มูล่ามานี่เห็นไหมเขาชกฟอร์มูล่าเพราะเขามีตัวนี้ในมือ เชิญพิเศษจะถ้าเราเชิญ synchro ปึ๊บกลับมา แต่ว่านะ Stardust ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมเขาจะ Accel Synchro อีกรอบ ตอนแรกคิดว่าเรียก Shooting Star นะที่ไหนได้เรียกเป็นไอ้นั้น Chronicle Chronicle ก็น่ารำคาญเหมือนกันนะเอาจริงๆทอดหนึ่งเราผลเอฟเฟกต์การ์ด ตีมาผมก็ทอดเล่นไม่มีอะไรทำอันนี้ผมทอดเล่นเฉยๆเหลือ3,300จั่วการ์ด จั่วลงไม่ได้นะจบ turn วัดดวงเอาอีฟ้ามี monster ถือว่าโชคดีมากเหลือ350ลงล่างเป็นเซล วิ่ง อันนี้ผมเห็นอนาคตผมเลยเอา Demon Chain มาเก็บไว้ ตีมา
押すね。今だ。アクト3、スリーフリーズ。
จังหวะนี้อีกฝ่ายเขาเปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะผมเลยสามารถใช้ Demon Chain ขัดได้ เนี่ยพอ effect chain ที่2จะทำงานก่อน เนี่ย ที่เขาไม่ควรใช้เอฟเฟกต์นะงั้นผมแพ้ไปแล้วนะแต่เขาเล่นพลาด พอ turn เข้า turn จัว แล้วนี่คือเซลล์พอนจัว อันนี้นะผมลืมแนะนำ skill นี้ Shuffle Reborn ถ้าเราไม่มี monster จะพิเศษ monster สารได้1ตัวแล้วก็มีเอฟเฟกต์คือเอาการ์ดนี้ทุกสารออกนอกเกมเลือกการ์ดสาม1ใบกับคอ deck จัว1อันนี้ใส่มาเพราะชุบนี่แหละเอาไว้อีกซีดแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์เอาอันนี้เข้า deck หลายค่าแล้วเขามีใส่คน จัว1ได้พานาเดียก็ดีเหมือนกันอาจจะไปเอ็กซีเป็นโฮป ก็เปลี่ยนเป็นโฮปเลยนะ มาเอ็กซีเชนโดปิ้งเป็นโฮปเลย แล้วก็ทอด skill เรียกว่าเกือบแพ้ก็มาพลิกชนะได้ถือว่าโชคดีมากตอนนี้
時は動き出す。
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิว deck Butterspy นะก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะก็จะเป็น deck แบบ เป็น deck แบบยังไงพูดไม่ถูกเหมือนกันเพราะผมก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้ในการเล่น rank จริงๆหรอก เพราะว่าผมจะไปใช้ deck พวกแมงมุมแทนนะโฮปแทน แต่ตัวนี้ให้จับตาไว้นะครับทุกคนเพราะตัวนี้ดีอยู่ทุกคนมีก็เก็บไว้ได้นะเพื่ออนาคตได้ใช้กับ deck monster พลังลบได้ทุก deck เลยเอาไปเล่นได้นะเอาไปเล่นกับฮีโร่อีกก็ได้ที่อย่างที่ผมบอกเอ็กคาลิเบอร์ตัวนั้นก็โหดอยู่ ส่วน Butterspy ตัวอื่นก็ไม่ไหวนะทุกคนเป็น deck ธีมเล็กอย่างนี้แหละไม่ไหว การ์ดจริงผมก็น่าจะไม่มีแล้วนะทุกคนการ์ดมันก็มีแค่นี้ใช่ไหมมีแค่2ตัวนี้ ถ้าใครรู้ก็บอกผมเลยนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันจริงๆไม่เคยเล่น deck นี้จริงๆนะ สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีแล้วครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็ติดตามช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับไว้เจอคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องผมด้วยนะ